เศรษฐกิจบ้านเราวันนี้จะชวนคุณผู้ชมไปดูความพยายามในการที่จะสร้างความยั่งยืนในชุมชนนะครับเพื่อให้มีกินมีใช้ไปจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานนะครับก่อนอื่นพาคุณผู้ชมลงใต้ไปที่จังหวัดพัทลุงนะครับหลังจากชาวบ้านในอำเภอเมืองแล้วก็อำเภอควนขนุนเข้าไปพบว่าที่ผ่านมาชายฝั่งเนี่ยมันเริ่มเสื่อมโทรมแล้วก็ทำให้สัตว์น้ำลดลงทำให้พวกเขาเริ่มหาวิธีสร้างแหล่งหรือว่าจุดต่างๆให้สัตว์น้ำได้พักพิงและอนุบาลตัวอ่อนนะครับวันนี้คุณสนธยาแก้วขำจะพาไปดูภารกิจในการสร้างบ้านให้กับปลาที่นั่นครับ
ปลานิลขนาดใหญ่รวมถึงปลาน้ำจืดหลากหลายชนิด หรือแม้กระทั่งกุ้งก้ามกรามตัวโตๆก็เป็นสัตว์น้ำที่ชาวประมงอาสาในพื้นที่หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลลำปำ อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงได้จับขึ้นมาจากบ้านปลาที่ได้จัดทำไว้ก่อนหน้านี้เพื่อชั่งน้ำหนักและตรวจนับปริมาณสัตว์น้ำแต่ละชนิดเพื่อตรวจสอบการมีอยู่ของสัตว์น้ำหลังได้จัดทำบ้านปลา
เราตัดไม้มาโซ่ลงในเนี่ยปักหลักเป็นกองบ้านบ้านมาบ้านปลานี่ ได้ปลาได้อยู่
ตอนนี้ชาวบ้านก็ดีดีใจไหมผมมีบ้านปลาพันนี้
ก็ชาวบ้านก็ปล่อยดีใจกันเพราะว่ามีปลามัน เราเรียกว่าปลามันมากขึ้นมา
ก่อนการทำบ้านปลาชาวบ้านหมู่ สิบเอ็ด ตำบลลำปำจะร่วมกันทำประชาคมหมู่บ้านเพื่อกำหนดเขตอนุรักษ์บริเวณทะเลหน้าหมู่บ้านซึ่งมีความกว้าง สองร้อยเจ็ดสิบ เมตรและมีความลึกลงไปในทะเลราว สามร้อยห้าสิบ เมตร พร้อมมีกฎระเบียบห้ามจับสัตว์น้ำทุกชนิดในเขตอนุรักษ์โดยมีชาวประมงอาสาซึ่งได้รับการคัดเลือกจากชุมชนคอยทำหน้าที่เฝ้าระวังป้องกันการฝ่าฝืนกฎระเบียบของชุมชน ที่เห็นอยู่นี้ชาวบ้านได้ทดลองจับสัตว์น้ำในบริเวณบ้านปลาซึ่งได้ทำไว้ก่อนหน้านี้ซึ่งก็พบว่าได้ปลาได้กุ้งหลากหลายชนิดในบ้านปลาบ่งชี้ว่าการทำบ้านปลาช่วยคืนความสมดุลของท้องทะเลโดยเฉพาะการคืนทรัพยากรสัตว์น้ำให้ชาวบ้านรอบพื้นที่ได้ทำมาหากินครับ ชายฝั่งทะเลหน้าบ้านปากประหมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลลำปำมีบ้านปลาแล้ว สิบเอ็ด หลังบ้านปลาแต่ละหลังมีขนาด สามคูณสาม เมตรซึ่งเมื่อมีการสร้างบ้านปลาแล้วชาวประมงอาสาจะทดสอบจับสัตว์น้ำในบ้านปลาทุกเดือนก่อนปล่อยสัตว์น้ำลงสู่ท้องทะเลตามเดิม ซึ่งพบว่าบ้านปลาได้กลายเป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำนานาชนิด บ้านปลาแต่ละหลังมีปริมาณสัตว์น้ำอาศัยรวมกันเกือบ หนึ่งร้อย กิโลกรัม บ่งชี้ว่าการจัดทำบ้านปลาช่วยฟื้นฟูความอุดมสมบูรณ์ของท้องทะเลได้เป็นอย่างดี
สี่ตัว สามกิโล
อ๋อนั่นแหละกูไม่รู้อยู่ยก
เราจะมีการ test บ้านปลาทุกๆหนึ่งเดือนครับเดือนละหนึ่งครั้ง ซึ่งเรามีการ test มาแล้วสามครั้งนะครับ ตั้งแต่เราทำมาก็วันนี้ เราก็ได้ปลาจริงๆที่เยอะสุดก็เป็นปลานิลนะครับยี่สิบสี่กิโล ในพื้นที่ขนาดสามคูณสามตารางเมตรของบ้านปลานะครับ แล้วก็สิ่งที่น่าตกใจมากก็เรามีกุ้งก้ามกรามนะครับจำนวน สามจุดห้า กิโลกรัมในในพื้นที่บ้านปลาตรงนี้นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นจำนวนที่เยอะมากครับ
ก่อนหน้านี้ระบบนิเวศชายฝั่งทะเลในพื้นที่หลายอำเภอของจังหวัดพัทลุงมีความเสื่อมโทรมมากขึ้น เนื่องจากเป็นแหล่งรองรับน้ำเสียจากหลายชุมชน ส่งผลกระทบทำให้ปริมาณสัตว์น้ำลดลง หลายภาคส่วนจึงร่วมกันดำเนินโครงการฟื้นฟูฐานทรัพยากร โดยเฉพาะโครงการฟื้นทะเลหน้าบ้าน โดยการทำเขตอนุรักษ์ และการทำบ้านปลา ทำให้ทะเลเริ่มอุดมสมบูรณ์ ชุมชนมีความมั่นคง เพราะมีฐานทรัพยากรในการดำรงชีวิตมากขึ้น
แน่นอนว่า ถ้านะครับเลสามารถเลี้ยงเลี้ยงคนได้นะครับทะเลคือหม้อข้าว ชาวสวนนะครับ สวนยางอาจจะเป็นหม้อข้าวของคนทำทำสวนแต่เลก็คือหม้อข้าวนะครับของคนทะเล เพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องมีรายได้นะครับเพิ่มขึ้นเป็นรายได้หลักอาจจะเป็นรายได้หลักนะครับส่วนหนึ่งอาจจะไปประกอบอาชีพอื่นนะครับอาจจะมีสวนปาล์มอาจจะทำนาเป็นอาชีพเสริมนะครับแต่จะทำความมั่นคงเนี่ยในชีวิตเนี่ยจะมีมากขึ้นจากการที่เราฟื้นเลหน้าบ้านและคืนความสมบูรณ์ให้กับเลหน้าบ้านครับ
ท่ามกลางความพยายามของชุมชนและหลายภาคส่วน เพื่อฟื้นฟูทะเลหน้าบ้านให้มีความสมบูรณ์มากขึ้น แต่กลับพบมีการนำอวนตาข่ายขนาดเล็ก ซึ่งเป็นเครื่องมือประมงผิดกฎหมาย มาติดตั้งเป็นขาทราย ดักจับสัตว์น้ำบริเวณชายฝั่งทะเลปากประ ในพื้นที่เชื่อมต่อระหว่างอำเภอเมืองและอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงเป็นจำนวนมาก โดยที่หน่วยงานภาครัฐโดยเฉพาะประมงจังหวัดพัทลุงไม่ได้เข้ากวาดล้างหรือจับกุมแต่อย่างใด สนธยาแก้วขำ ThaiPBS รายงาน